สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สาวลาวสิพาพี่น้องออกไปไถนา แต่พ่อทองเป็นผู้ไถเนาะ เฮาลัดออกมา เฮาลัดออกมาในโกนห้วยเนาะพี่น้อง มีแต่ป่าเห็ดปวก แลกะเห็ดก่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อทองลาวกะกำลังสิมาไถนาเนาะพี่น้อง สบายดีน้องวีด น้องภูสบายดี
สบายดี
โอ้ย เห็นหน้าเห็นหนวดอยู่บ่เด้ ผู้นั่น <laughs> โอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้ เอ้ย
จกหยังอันนั้นลูก
เจ้าเฮ็ดหยังลูก
ขนม
ป้า ขนมเบิ่งหาแม่ ให้แม่แลก่อเสื้อให้ลูก
มา มา มาก่อ
มีบัดเป้าขาด พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่ามาเบิ่งพ่อทองไถนาเนาะ มีผู้กับวิลดากับมาปั่นแม่งัวโตควายอยู่ในนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งพ่อทองไถไฮ่ไถนาก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าพ่อทองไถนา อันนั้นตะกร้าเนาะ เสียมน่ะเจ้าถือมาเฮ็ดหยังคือบ่ขุด ขุดขี้ดินโพนนี่ โอ้โธ่ ขุดบัดขุดขี้ดินโพนพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อข่อย ไปก่อนเด้อ ไปเบิ่งพ่อทองไถนาก่อนเด้อ ไถได้แล้วสองไฮ่แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่แลลาวก็มาเบิ่งสามีลาวไถนา โอ้ อีเป้าก็ไปหาไล่ตั๊กแตนเนาะพี่น้อง
ทางล่างมัน
สู้ๆ รถไฟมาแล้ว ว้าว บ่แม่นรถไฟ รถไถเนาะพี่น้อง สู้ๆ ก็เลยหลบทันเนาะพี่น้อง บาดนี้ โอ้ย จักอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย บาดนี้
ไป ไป บาดนี้
โอ้ย จักอีหยังบาดนี้ โอ้ ย่วงยาง ย่วงยางเขา อุ้ย ไป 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 หนีจากพ่อทองนี่ สนหน้าสนหลังลาวไถนาอยู่ สิมาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน หลังจากที่ว่าเห็นพ่อทองลาว เบิ่งพ่อทองลาวอันนั้น เบิ่งพ่อทองลาวไถนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาหาเลาะเบิ่งเครื่องปลูกของฝังเนาะ โอ้ หน่อไม้ลืมแล้งบ่าวไวกะ
เลี้ยงน้อง
กอบักใหญ่
สองกอเลยเด้อ
นี่ใช่เลี้ยงน้องลาวตัวน่ะ
ผู้ อันนี้สังไพรแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็สังไพรแล้ว
อันนี้ก็สังไพรบ่
เออ
สังไพรปลูกอีหยังคือหลายแท้ตัวนี้
เอ้า ลาวก็บ่ได้ยะได้ คำถามมาแล้วก้นมาหลายๆ โลดได้
หน่อหยัง มีแต่ต้นน้อยหน่าของอันนั้นแม่น้องวิพี่น้องเอ้ย นี่ ดุขนาดนี่ แม่น้องวิ อันนี้ก็ต้นหมากตาลลาวคือกันนี่ ต้นหมากตาลลาว ต้นหมากน้อยหน่า ต้นสารพัดแนวกินพี่น้อง ต้นหมากม่วงก็สองสาม
โอ้ย ม่วงละลาย
ต้นหมากม่วงลาวกะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตากะ ตอนนี้เฮากำลังสิเมือเนาะพี่น้อง บาดนี่กันเนาะ เฮาสิเมือไถนาบ้านต่ออีกเนาะพี่น้อง
น้อยๆ แบบนี้นะ
ตอนนี้พ่อทองก็ไถนาบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือโฟกัสที่ขี้งัวเนาะพี่น้อง ดำเบิดนี่มีแต่ขี้งัวแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ยากเนาะ ดำนาจ้ะ
เฮาก็มาปั้นขี้ดินไฮ่ขี้ดินโพนอยู่เนาะพี่น้อง ฮุบเอามาแต่นาปากห้วยพู้นพี่น้องเอ้ย เพื่อสิว่าเอามาปั้นแทนดินน้ำมันเนาะ เพราะว่าคุมื้อนี้มันมีดินน้ำมันเนาะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน้องวิกับน้องผู้น่ะ เอาขี้ดินโพนพี่น้อง ฝนตกละมื้อนี้ ขี้ดินมันละอ่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็คือ ได้บรรยากาศ เจ้าว่าเจ้าสิเล่านิทานบ่
บัดกินข้าวพู้น
กาสิไปหน้าแล้ว
ฝนตกใหม่บ่
เมื่อหนึ่งน้องหวี ได้มาเห็นดินโคลนอยู่แบบนี้ น้องหวีเก็บมาไปปั่นแล้วผัดไปปั่นไปปั่นไปโลมาเยอะแล้วผัดเป็นงูงูงูน่ะน้องหวีเลยแล่นซับดินปั่นมาแล้วก็ลอยนำ
แม่นดิ
คงจับงูเฮ้ย จับงูมาปัก
ว้ายนี่มันน่ากลัวแท้ นิทานเจ้าตีอันนั้นคือความฝัน
เรื่องจริงเนาะ
คือจินตนาการ
จินตนาการล้วนๆมาเลย
บ่
ฝัน
ฝันอีกแล้ว
แล น้องหวีกา
กระทงที่
น้องหวีกะหยานแห่งน้องหวีแล่นขึ้นเพื่อนนี่กันเลย ว้ายน้องหวีเห็นแห่งเอา ผ้าพันแล้วเอาน้องหวีก็เอาไปต้ม
สุดท้ายคือต้มโง่กินเนาะ
แต่เจ้า
จบแล้ว สุดท้ายคือต้มโง่กินพี่น้อง
เนาะ
ตาย
แต่น้องหวีก็ กด subscribe ฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งฝาก เป็นกำลังใจให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย